เฮ้ยมันคือไม่ใช่
ฮะ พอได้ อัดปิดเสียง
พอได้ไหมบ่นี่
อ่ะอัดปิดเสียงเนี่ย
อะอะไรกัน แป๊บเดียว แต่มึงอย่าบอกแบบนี้มึงต้องคนอื่นโอ้ย ไปมึงดิ
อะไร
อัดคลิปอยู่
อัดคลิปหนังอ่ะ
ไงไอ้ได้ตันเล่นให้
อะไร
ไอ้ได้ตันเล่นให้ ฟรีไฟ อืม
สายมึงอัดหรอบ่
นี่คือไงไอ้ได้ตันเล่นให้ไอ้บ่ฮู้นำมัน
ตัดมึงอัดหรอบ่เนี่ย
อันนี้ดิ
เอออัดละ อันมึงโหลดแอปอันนั้นให้มันหรอบ่
หมดแล้ว
บ่ โดนหลับยัง
ถามมาสิว่าจะว่าทำไมดู ถ่ายคลิปแล้วเหรอไปเรียนน้ำกูบ่เรื่อยๆกูเป็นน้ำกู
เป็นยังอะ
มี คลิปที่เขาลง3คลิป
ไร นอตัดกูลงไลฟ์กูบอกปันนี้หนก
50คลิปเลยบ่
บ่
6-8 ล้านคลิปเลยบ่ ที่คลิปเลยครับ
จำซื้อส่งเจ้าของมาได้
อย่าเฝ้า
เป็นหยัง
แล้วไปโยนนั้นได้โดน
เขาโหลดไอ้ได้แต่บริเปิดเสียง ไอ้ได้ตันไอ้อย่าเพิ่มอาร์ต ไอ้คอยมาอาร์ตตอนวงหน่อยๆก็ได้เพลงยังคือสิเหงาหอดพี่
แล้วเพลงมันก็สิเริ่มใหม่กันตัวไป
มันก็บ่ใส่เพลงกัน
เดี๋ยวใส่ที่หลังก็ได้
Up in the weather oh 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 oh
คนบ่เห็นมีเลย
เฮ้ยพายุ มาได้ตัวนึง พายุฮอกกุด มึงคุณเนี่ยนะบ่ ว่าบ่
ไอ้เศร้าอาร์ตคลิปเลย
ก็กดมองนี้แล้วก็กดมองนี้แล้วก็กดมองนี้
ว่าบ่
อันนี้คือเศร้าอาร์ตกันบ่
ตามเรียนไปกันเลยตัว ร้านมันเนี่ย
แม่ด้วยนะ
ลา
หลานปะมันเป็นหลานที่ผิดอยู่
บ่
เขาก็บอกว่าล่ะ
ยายเพิ่นเลยน่ะ
เฮ้ยยายคือบ่เฒ่า
เออป่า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 ผสมเลยน่ะ
ผสมคือบ่เฒ่า
ป่าแม่ อุ้ยเท่านี่ป้ากูยังบ่เฒ่าเลยเนี่ยนี่ แม่อายอายุยี่
แสดงว่าป้าอายเป็นพ่อ อายแล้วทำไงต่อเขา YouTube
แม่อายอายุ20แม่อายอายุ26อัน ยังบ่เฒ่าเลยเนาะตัดหนอก นาบ่เฒ่าเลย เนาะ แม่โตอายุ
อ่ะ
แตก
เท่าไหร่